Enemy tank step up careful.
เนี่ยยืน
เคลียร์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 
เออ KW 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 KW
ไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเวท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 เซเซาเซเซา
งั้นเดี๋ยวกูคุย
คำเซาคำเซาคำเยโอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวสักเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวกูลองเดี๋ยวกูบอก
เดี๋ยวดีเพสแคฟูแคฟู
เรา23ดิสนะ
เอฟฟอร์เอฟฟอร์คำเวทคำเวทคำเวท
อาจจะเป็นแบบว่าเที่ยงถึง
เวเทีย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  มาลุกนอนเวทโอเวอร์เดอะวอลเคลุกไปมีนอนเวทโอเวอร์เดอะวอลอินไฟโฟร์ทรีวันโอเวอร์เดอะวอลโอเวอร์เดอะวอลคัมแบ็ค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 
เกือบ
ใครเปลี่ยน
แทงโดนโกทูดีฟแทงโดนโกทูดีฟเป็นคนชาวลูยูโดนโกทูดีฟแทง
มันได้เกตหน้าแล้ว
เกตเกตเกต
ออนไลน์แคฟูออนไลน์ไนส์แทงแคฟูแทง you need to know yourself okay if not
you up you up you up you up.
DPS with me DPS
ตัว
บิมเราเข้าบิมเข้านอนบิมเราเข้านอน
เวทคำเวทคำเวทลุกนอนโอเวอร์เดอะวอลเคลุกกันมีโยลุกกันมี
สวยสวยสวยเต้สวย
นอนโอเวอร์เดอะวอลอินไฟโฟร์ทรีทูวันโอเวอร์เดอะวอลโอเวอร์เดอะวอลบิ๊ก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 คัมแบ็คเซาคัมแบ็คเซา
ทำไมมันเด้ง
ทำไมมันกระเด้งวะไอ้เหี้ย
ทำไมมันเด้งไปอีทวะเฮ้ยบีมเราได้สาม
ระวังรอรอรอ
บีมเราได้สาม
อย่าดูดแย่งกับแคมผมอะผมคิมดูดเฟกไปก็ได้เดี๋ยวผมจะเฟกนะเดี๋ยวผมจะเฟก
มาเข้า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 
แคฟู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 เวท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 
เฮียเกลิบา
เวทลูกมีเวทครับมีเวทครับมีเวทครับ
ทำไมตี้กูไม่เห็นมีมงกุฎเลยวะ
follow me follow me
อยู่ที่ไหนอะบอกมาร์ค
with me with me with me with me
อุลตร้าแมนในหัว
โอ้ if you party leader
ไอ้เมื่อไหร่เมื่อไหร่
เกต
ดูว่าเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์บอมเคาน์เตอร์บอมขับแบ็คขับแบ็คช้าช้าช้า
ไกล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 
You take careful you on the front don't go deep like that you wanna get calm on the toe.
มีกลับมากลับมาแล้วเล่นด้านบนได้เลยเล่นบนได้เลย
Tank just play on the front just play on the front only.
โอ้โหอะไรวะนะ
คำซ้อคำซ้อคำซ้อ
เดี๋ยว follow FK if you in FK
เวทพี่พี่พาพี่ข้างหลังมันง่ายกว่าพี่คำซ้อเวทมี
บอมเข้าบอมเข้าบอมเข้า
แคฟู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 ดีเพส follow me ดีเพส keep follow me คุณคิม
เรา28ดินแล้วนะ
ไปนะ
เรา28ดินแล้ว
โอเคโอเค careful on the floor.
เฮียโคโค่ไปดีเกิน
ชาโลนอนโอเวอร์เดอะวอลนะไอ้ไฟโฟร์ทรีวันโอเวอร์เดอะวอลโอเวอร์เดอะวอลไม่ได้อ่ะคำไปคำไป
Yo Pioneer why you there?
อ๋อมันอยู่ไกลใช่ป่ะโอเคได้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 
อะไรข้างล่าง
แบทเทิลเมาส์
ไปเชียร์คำซ้อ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 เฮฟฟอนหน่อยเฮฟฟอนหน่อยฮิวเฮซ่าหน่อยแคฟูฟอนฟอนไล่แคฟูคำซ้อคำซ้อเดินมาเดินมา Careful careful.
บินมาเข้า
บอมมา
ไม่เข้าไม่เข้า
Careful careful help front.
โอ้
Wait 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 ขับเสาขับเสา Look at me one look north west over the wall okay? Not west okay? Not west over the wall. 5 4 3 2 1 wood wall down down down. Come back come back come back come back.
โอ้ my god ได้
มันแทงมันแทงบอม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 แทงระวังระวังบิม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 
Careful careful beam careful beam. รีไปรีเซอร์ไป
สกิลเฮียไว้สัตว์
อาคารเปิดจังหวะแรกนะเดี๋ยวผมเปิดต่อให้
Wait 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 เราดีเลยเท่าไหร่มันดีเลยเท่าไหร่
มัน25มัน128
เฮ้ย
25
ไม่เห็นเลยว่ะเขาเห็นแล้วเห็นแล้ว
บอมจะเข้าบอมจะเข้าบอมชาโลไปแล้ว
Careful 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 ฟอร์ไลน์
ชาโลไปแล้ว
บอมเข้าบอมเข้าบอมเข้า
Careful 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 careful.
กูโกเลมมาที่กำแพงได้นะถ้ากูเนียนๆลงไป
จะ fake กูจะ fake กูจะ fake กูจะ fake
ตองเวทเอา
ไอ้บีมบีมระวังบีมยูช่วยหน่อยช่วยหน่อยผมโดนบีม
เดี๋ยวพูดบิมเดี๋ยวพูดบิมเฮลเฮล
โอ้
โอ้ยแม่ดูบีมหน่อยดิ
เออมันเดินเซาอีสมันเดินเอ้ยมันเดิน
มาธนาเคนดูบีมหน่อยแค่ฟูสเวทแค่
มันเดินเซาเวส
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวแอร์ไลน์เราเล่นต่อได้ Wait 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 stay there stay there แทงลุกแทงแทงแทงลุกแกเดมแทงลุกแกเดม
มันไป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 แล้วมันลากมาแทงแล้วว่างเลย
มันจะลากไปไหน
ลากให้เราไปเล่นข้างนอกไง
เออ
Wait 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 on wait wait there wait there แทงลุกที่เสาแทงลุกที่เสาลุกที่เสาเสร็จอัพคำเสาคำเสาคำเสา wait มันอยู่ไหนล่างโชว์มาล่างทางไหน
ลากไปทางเวสลากไปทางเวสยังไม่ต้อง
Careful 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 the wall careful the wall ไม่เป็นไรถ้าเล่นเมดาเรารีเกียร์ได้ถ้ามันเล่นเมดาเราสู้ง่ายเลย
เอ้ย careful careful guys.
Careful over the wall don't stay on the wall stay away from the wall.
โรโต้โกโลเดอะคาสเซิล
Just play the high ground just play the high ground ค่อยลุ้นค่อยลุ้นคาสเซิลค่อยลุ้นไม่เป็นไร
ไมกาวทำไมกาวไปไหนกาว
Play high ground just play high ground just play high ground let them pull if they want to pull it's fine stay high ground it's fine stay high ground ให้มันขายไปให้มันขายไปไม่เป็นไร
Chill just chill just chill.
Just stay high ground chill chill wait for me stay high ground stay high ground.
Wait for F car just chill
ออกมาแล้วเข้ามาวะ
เล่น high ground เล่น high ground นะเล่น high ground ไปเล่น high ground ไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กินแท้งมันได้นะในเราอ่ะ
Wait come wait come wait yo kill the tank only careful the shallow okay wait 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 careful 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 not yet careful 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 the hit shallow come back come back the hit shallow it's fine it's fine wait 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 อะไรเรามาอีกยัง
Yo don't go too deep.
ไม่มีอ่ะ มีแค่นี้แหละ
Careful careful on the show careful yo come back นะ don't do anything don't do anything don't do anything.
Yo, S I web I web behind, web behind.
Okay.
I'm on pen, I'm on pen, I'm on pen.
Let me know wait wait not yet I'm not ready yet yo defense
ลงบิมลงบิมลงบิมบิมบิม
Yeah.
ใช่มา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  I'm on pen, I'm on pen, I'm on pen.
Okay. Wait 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 wait
Ready, yeah, you just ready. Okay, just you push, push. 来 N A 5 4 3 2 1，上上上上。
แทงกูแทงกูแทง
ไปไป OK，来 N 来 N 发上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 ，不要跑不要跑不要跑，N 发上 N 发上，
แทง
往 N 走往 N 走往 N 走
แทงกูแทงกูแทงกูแทง
N W 这个吧
แทง คำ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 แทงกูแทงกันฮิวเจ็บบ้าเจ็บบ้าเจ็บบ้าคลิกข้าวคำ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 
走走走，
คำคำคำผ่าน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 อินเลจะสปอร์ต pass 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 pass
ตีบอมเป็นตัวถือโอแท็กนะตัว
一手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 一三三五四二上三二一上上上，来上来拜拜拜拜拜，往东不走东不走东不走
แลมเวสแลมเวสคำสองแลมเวสแลมเวสแลมเวสแท็กซี่แท็กซี่แลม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 มันคีบแรปปิ้ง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 คำสองโอ้พี่ผาสวยออกเสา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 แรปปิ้งคำเสาโยไปมาลูกเสาโยคัมมิ่งคีบคัมมิ่งเสาอินวีไฟโอ้วีโอ้ไปเสาดัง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 คีบคัมมิ่งเสาคีบคัมมิ่งเสาแรปปิ้งมันแรปปิ้งคีบแรปปิ้งโยสมัยแรปปิ้งคิวดับเบิลไซคิวเดอะไกไซมาคิวเดอะไกไซ
开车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  A 5 4 3
แทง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 ใส่นี่แค่
没事没事没事，回去回去回去
เดินเดินแกฟูเสาแกฟูเสาแกฟูเสาเดเสาให้เก้าเดเสาเดให้เก้าโอเคคีบแรปปิ้งคำเสาคำเสาดีแรปปิ้งคีบแรปปิ้งคีบแรปปิ้งคีบแรปปิ้งคำเสาแรปปิ้งเสาแรปปิ้งเสาแกเดิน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 ชั่นชั่นวอกเสาวอกเสาวอกเสาแรปเสาวอกิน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 แรปเสาแรปเสาสปินสปินมาสปินมาสปินมาคำเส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 าคีบแรปปิ้งคีบแรปปิ้งคำเสาคำเสาเดินเสามาคำเสามาสโลวันโก้วันอีซิบิทไฟโฟวีโก้วันอีซิบ now easy now everything to see on the east side Come back way come back way come back way baller go baller go in baller go in
บินเราเข้าบินเราเข้าบินเราเข้า
baller go in baller go in baller go in
สวย
baller go in แคปน้อยแคปน้อย baller go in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  baller go baller go
ที่เว้นไหนข้างหลัง
สวย baller go in baller go in no no do not stop walking go in keep going baller go in baller go in baller go in baller keep go baller keep go W E baller W E lane look at me lane look at me โยมาได้มาได้ catching มาได้ catching มันมาได้ catching สวยเท้าเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเท้าสวยสวยโยมา catching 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 มัน baller โย catching W E มัน W E มัน W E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  แคเดมแคเดมวัน W E W E catching วัน W E catching
เฮ้ยเด็กคอลเลอร์เด็กคอลเลอร์
วัน W E W E catching วัน W E catching
เด็กคอลเลอร์
catching catching catching.